สวัสดีนะคะร้านเกษตรยุคใหม่ค่ะ วันนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ วันนี้ก็พามาชมแบบเข่งเบอร์สี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์สี่ชุดนี้นะคะ ต้นละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่เข่งเบอร์หกไม่ใช่เข่งเบอร์ห้านะคะ แต่เป็นเข่งเบอร์สี่นะคะ เข่งจะเป็นสีสีแบบนี้นะคะ มีสีเขียวสีแดงนะคะอย่างที่ลูกค้าดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เข่งเบอร์สี่นะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำทรงพุ่มสวยมาก เป็นทรงพุ่มเตี้ย ทรงพุ่มแม่นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ชุดนี้ก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการชุดนี้เราแจ้งกันนิดนึงนะคะ ชุดนี้นะคะจะส่งลงกล่องเคอรี่ ไม่ได้นะคะ ชุดนี้เราต้องส่งแบบเหมากลงไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตีรถไปส่งนะคะ ชุดนี้ลงกล่องไปรษณีย์ไม่ได้ เข่งเบอร์สี่ชุดนี้เขาจะเป็นแบบเข่งปากกว้างนะคะ เข่งชุดนี้จะปากกว้างมาก ถ้าเป็นสีสีเขาจะโตกว่าเข่งสีดำอีกนะคะ เข่งสีดำเบอร์สี่เราสามารถส่งลงกล่องเคอรี่ได้หนึ่งเข่งใส่ได้หนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งเข่ง แต่สำหรับชุดนี้นะคะ เข่งแบบสีไซส์เขาจะโตกว่านะคะ ชุดนี้ไม่สามารถลงกล่องได้นะคะ ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ หรือว่าจีตีรถไปส่งนะคะ ทั่วประเทศเลยจะส่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ชุดนี้สนใจทางร้านอ่าเรามีบริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้า add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำทรงพุ่มกว้างทรงพุ่มแม่สวยๆแบบนี้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราสวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นพันธุ์เนี่ยนะคะอ่าตอนนี้เรายังไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ ยังไม่ให้ปุ๋ยเพื่อที่จะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่แตกยอดนะคะ ถ้าแตกยอดแล้วการจะส่งจะลำบากนะคะอ่าไม่แตกยอดนะคะ ก็ให้ยอดแก่แบบนี้เพื่อที่การจะส่งส่งไปให้ลูกค้าใบจะได้ไม่เสียหายนะคะ ใบจะได้ไม่ช้ำด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ชุดนี้ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์สี่นะคะอ่าเข่งละ หนึ่งพัน บาทสวยๆแบบนี้นะคะ สั่งซื้อได้เลยทางไลน์นะคะ น้องแอดมินเขาจะอ่ารับออเดอร์ส่งรายละเอียดให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ อย่าช้านะคะ เดี๋ยวหมดนะคะ เพราะว่าถ้าต้นไม้สวยๆลงคลิปปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เข่งเบอร์สี่ลูกค้าเอาไปชุดนี้นะคะ ถ้ายังไม่ปลูกวางไว้ได้สองปีนะคะ ชุดนี้ เพราะต้นพันธุ์เราเพิ่งเปลี่ยนเข่งได้ประมาณอ่าเดือนกว่านะคะ แต่ต้นพันธุ์พร้อมปลูกแล้วนะคะ รากไม่ขดเอาไปไม่ต้องตัดแต่งราก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้ารู้ลักษณะต้นไม้นะคะ ต้นไม้ของเราสวยมากนะคะ ต้นไม้เพิ่งเปลี่ยนเข่งใหม่ๆ แบบประมาณเดือนกว่าพร้อมปลูก รากอะไรยังไม่ขดไม่ต้องไปตัดแต่งอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องตัดแต่งราก ไม่ต้องตัดแต่งกิ่ง ถ้ายังไม่ปลูกเอาไปก็วางเฉยๆไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ ให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเดียวต้นไม้ก็จะเติบโตได้ตามปกตินะคะอ่าแต่ถ้าลูกค้าที่สนใจที่ต้องการเอาไปปลูกเลยก็สามารถปลูกได้ ไม่ต้องไปเอ่อ ลูกค้าไม่ต้องไปตัดรากอะไรแล้วนะคะ ต้นไม้พร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้ไม้สวยใบสวยแข็งแรงสมบูรณ์มากนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ เป็นไซส์เข่งเบอร์สี่นะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ